โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยพี่มีเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ แนว อาร์ ที เอส เนาะมานำเสนอกันนะครับ นั่นคือ Northgard นะครับผมเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีทั้งในส่วนของ พี ซี นะครับโอ้โหเอาจริงๆก็คือมีแทบจะทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าเกมนี้เนี่ยทำอะไรกันได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เกมนี้เนี่ยมีทั้งในส่วนของ Single Player Mode นะครับ นั่นก็คือแบบสร้างซิงเกิลเนาะแล้วก็มีในส่วนของ Story Mode นะครับ แล้วก็มีการซื้อ ดี แอล ซี เพิ่มเติมมีการ Setting นะครับ ประมาณเนี้ยแต่ว่าในการ Setting เนี่ย มันไม่มีอะไรที่สำคัญเท่าไหร่นะที่สำคัญก็น่าจะเป็นในส่วนของการขยายใหญ่ในส่วนของเมนูต่างๆนะเพราะว่าเราเนี่ยเล่นในของมือถือเนาะมันก็จะมีเรื่องความเล็กใหญ่ที่มันไม่ได้กดง่ายหรือว่ากดกดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันไม่ได้เหมือนใน พี ซี อ่ะเนาะนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของการเล่นนะครับ พี่แนะนำให้เล่นในส่วนของ Story Mode ก่อน เพราะว่า Story Mode เนี่ยจะเหมือนเป็นการสอนเราไปในตัวด้วยนะครับว่าอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว วางแผนเอาชีวิตรอดนะครับของไวกิ้งนะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นในส่วนของ Story Mode ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่เนี่ยจะลองเริ่มเล่นให้ดูใหม่เลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าจะได้ปูพื้นฐานเนาะ แล้วก็ทำความเข้าใจกันไปในตัวด้วยว่าเกมนี้จริงๆแล้วมันเอาไว้เล่นยังไงอะไรเนาะ เดี๋ยวจะ guideline เป็นพื้นฐานให้คร่าวๆนะครับ เป็นพื้นฐานเนาะ เพราะเกมนี้เนี่ยมีอะไรค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากเลย โอเคนะครับ เข้ามาในเกมละ ในเรื่องของตัว Northgard เนี่ยก็คือมันจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเผ่าไวกิ้งนะครับ ที่โดนฆ่าล้างแบบเผ่าพันธุ์อะไรเงี้ยแล้วคือเราจะต้องมาทวงคืนเนี่ยคล้ายๆแบบ Game of Thrones อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือประมาณนั้นเลยนะครับ โอเค พอเข้ามาในเกมแล้วอย่างแรกนะครับ ที่ต้องทำความเข้าใจก็คือนะครับ เกมนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นฤดูกาลนะครับ ในเกมนี้จะแบ่งเป็นสองฤดูกาลก็คือฤดูปกตินะครับ คือฤดูที่เราอยู่กันเนี่ย แล้วก็ฤดูหนาวนะครับผมแล้วก็จะมี town hall นะครับ หรือว่าแคมป์ใหญ่แบบบ้านหลักมานะครับ แล้วก็เกมนี้ก็จะมีการอ่าสร้างทหารนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Villager นะครับ ผมคอยเขาเรียกคอยทำงานนะเนาะหลังจากที่เราเข้ามานะครับ สิ่งแรกเลยที่เราต้องการก็คือน่าจะเป็น scout camp นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวที่เราจะต้องเข้าไปยึดอาณาเขตนะครับ แล้วก็ยึดฐานต่างๆ แล้วก็ต่อสู้กับในส่วนของศัตรูนะครับ ผมคนที่จัดการกับครอบครัวของเราหรือว่าเผ่าของเราไปนะครับ จะสังเกตได้ว่ารอบๆตัวเราเนี่ยนะครับนอกจากที่ที่เราอยู่เนี่ย จะเป็นสีดำๆใช่ไหมนะครับ เนี่ยตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเข้าไปสำรวจนะครับหลังจากที่เราสร้าง scout camp แล้วเนี่ยเราจะต้องส่งคนเข้ามาในสิ่งก่อสร้างด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ออกไปสำรวจให้เรานะครับนี่ประมาณนี้นะครับอ่าเราสามารถกดให้เขาวิ่งไปได้นะอะไรเงี้ยแบบสำรวจให้เราหน่อยแล้วอยากให้ดูอะไรเงี้ย ครับผมก็จะประมาณนี้นี่ หลังจากที่ส่ง scout camp ไปสำรวจเนี่ยก็คือถ้าไม่ส่งเนี่ยเราจะไม่สามารถขยายดินแดนของเราได้นะครับเกมนี้เนี่ยเราจะต้องทำให้ตัวเราเนี่ย ขยายเรื่องอำนาจแบบมีอำนาจเยอะๆอะไรเงี้ยแบบชนะถ้าพูดให้เข้าใจก็คล้ายๆยูรินะครับเรดเลิฟแบทเทิลเรียมอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนเหมือนกันนะแต่ว่าเกมนี้อาจจะต้องวางแผนเยอะหน่อยเพราะว่าจะมีในส่วนของฤดูกาลเข้ามาเกี่ยวมีโรคภัยต่างๆเข้ามาเกี่ยวมีเรื่อง อ่า supply ต่างๆเข้ามาเกี่ยวนะครับนี่หลังจากที่เราส่ง scout มา scout เสร็จแล้วใช่ไหม เนี่ยนะครับเราอยากได้ดินแดนข้างหน้านี้จังเลยนะครับพอเราเราต้องกดเราต้องกดมาที่ พื้นที่ที่เราอยากจะได้นะครับแล้วก็เห็นรูปธงแล้วก็มีแอปเปิลไหมนะครับเนี่ยฮะมันก็จะบอกว่าเนี่ยถ้าเราจะยึดดินแดนนี้เนี่ยมันจะใช้นะครับอาหารเนี่ยเท่าไหร่นะครับในการยึดดินแดนนี้นะครับนี่แล้วก็จัดการยึดมาเลยนะครับเพราะว่า แต่ละแต่ละดินแดนเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเหมือนจะมีสิ่งของนะครับในดินแดนนั้นๆเนี่ยไม่เหมือนกันแบบอย่างพื้นที่ที่เรายึดมาเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของฟาร์มข้าวนะครับผมนี่ เราต้อง นี่ เราจะต้องหาอาหารใช่ไหมฉะนั้นนะครับฟาร์มข้าวเนี่ยก็จำเป็นใช้ในการเลี้ยงดูนะครับชาวบ้านของเราเนาะแล้วก็สิ่งต่อมานะครับหลังจากที่สร้าง scout camp นะฮะเราจะเป็นจะต้องสร้างในส่วนของ นี่เลยที่ตัดไม้นะครับเพราะว่าไม้เนี่ยใช้ในการสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับถ้าไม่มีไม้อ่ะตรงนี้ก็ โอเคนะครับเขาบอกว่าเนี่ย นะ เขาไปสำรวจแล้วเจอในส่วนของสิ่งเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเศษซาก อารยธรรมนะครับเราจะส่งสเกลเนี่ยไปสำรวจได้นะครับแต่ว่าเราจะต้องยึดในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับอ่ะงั้นเรายึดเลยนะครับนี่ยึดซะเลย นะครับแล้วการยึดพื้นที่เนี่ยเราจะไม่สามารถยึดแบบ ก้าวกระโดดหรือว่ากระโดดข้ามในส่วนของพื้นที่ต่างๆได้นะครับก็คือจะต้องยึดติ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 ดกันไปไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถยึดได้นะครับสเกลเราอยู่ไหนนะอีกคนนึงเอาคนนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับนี่หลังจากที่เรายึดแล้วใช่ไหมมันจะมีพวกนี้อยู่นี่ พวกสิ่งก่อสร้างพวกนี้เนี่ยซากปรักผักพังนะครับแล้วก็ส่งสเกลเข้ามาสำรวจนะครับผมนี่หลังจากที่เขาสำรวจเนี่ย แล้วก็จะค้นหาของหรือว่าสำรวจต่างๆเนี่ยมันก็ จะได้ในส่วนของแล้วแต่เนาะจะเป็นอาหารนะครับเป็นไม้หรือว่าเป็นเงินเนี่ยก็แล้วแต่ว่าสิ่งก่อสร้างนั้นๆเนี่ยมีอะไรอยู่ข้างในนะครับมา แล้วทีนี้นะครับหลังจากที่เราสร้างสิ่งก่อสร้างนะครับ มีชาวบ้านออกมาใช่ไหมเรามาดูด้านบนซ้ายกันบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีรูปหน้ายิ้มนะครับ รูปอาหาร รูปไม้ รูปเงิน แล้วก็มีรูปคนสองคนนะครับ แล้วก็มีรูปโล่นะครับ ตรงนี้เนี่ยรูปคนสองคนเนี่ยก็คือจำนวนชาวบ้านนะครับที่เราสามารถมีได้ใช่ไหมจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเราเป็นหกทับหกนะครับ ขึ้นสีแดงแล้วก็คือ ตรงนี้เนี่ยชาวบ้านเรามันเต็มแล้วนะครับ จะทำยังไงดีชาวบ้านเราเต็มแล้วก็ ก็คือเราจะต้องสร้างในส่วนของบ้านเพิ่มเติมด้วย สร้างบ้านเพื่อให้ ชาวบ้านของเราเนี่ยมีบ้านอยู่นะครับ ถ้าเต็มแล้วเนี่ยนะครับ ชาวบ้านเนี่ยจะไม่ทำการปั๊มปั๊มเอาชาวบ้าน สร้างครอบครัวสร้างลูกหลานออกมานะครับ เราก็จะไม่มีคนงานนะครับในการ เอามาใช้สอยนะครับอ่ะตรงนี้เราสร้างในส่วนของตัวที่ตัดไม้แล้วเรายังไม่ส่งคนเข้าไปนะครับอย่าลืมนะเวลาเราสร้างอะไรเสร็จเนี่ยเราจะต้องส่งคนเข้าไปด้วยนะครับ แล้วสิ่งปลูกสร้างเดียวที่ไม่จำเป็นจะต้องส่งคนเข้าไปนั่นก็คือ บ้านนะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องส่งใครเข้าไป เพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นที่อยู่นะครับ พอเราสร้างเสร็จ นะเดี๋ยวพวกอ่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะมาอยู่กันเองนะครับผมโอเคดูซิว่าสเกลเรานี่ฮะใกล้จะเสร็จแล้วนะ ฤดูหนาวก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ดูได้จากปฏิทินข้างบนนะครับอ่าตรงนี้เขาบอกว่าได้ไม้มาหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็เงินหนึ่งร้อยนะฮะเป็นไงล่ะ แล้วปล่อยให้สเกลเนี่ย จัดการไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆสเกลไปเรื่อยๆเนาะเวลาเล่นจริงๆเนี่ยจะค่อนข้างใช้ เขาเรียกอะไร ใช้การวางแผนค่อนข้างเยอะนะครับ มาทีนี้เนี่ยคนของเราเนี่ยประชากรของเราเนี่ยหกทับสิบเอ็ดแล้วนะครับ เราแก้ปัญหาเรื่องประชากรเต็มได้แล้วใช่ไหมทีนี้ เฮ้ยเราอยากจะขยายดินแดนเนี่ยบางดินแดนเนี่ยนะครับ มัน มีในส่วนของสัตว์ป่าด้วย เราจำเป็นจะต้องสร้าง Trading Camp นะครับ ก็คือ โรงฝึกทหารนะนี่ เดี๋ยวเราสร้างกันก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ย เอ๊เดี๋ยวหาให้ดูหน่อยวะมีปะ เออ นี่มีหมาป่านะครับ เห็นไหมเนี่ยฮะหมาป่าพวกนี้เนี่ย เวลาที่มันอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย ตรงตรงที่มันอยู่เนี่ย เราจะไม่สามารถยึดพื้นที่ได้นะครับ เราจำเป็นจะต้องเคลียร์ในส่วนของ ตัวสัตว์ออกไปก่อนนะครับ ตัว monster ในเกมเนี่ยออกไปก่อน ไม่งั้นเนี่ยมันไม่สามารถยึดได้นะครับ ฉะนั้น Trading Camp เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะ มันจะใช้ในการปกป้องฐานของเราด้วยนะครับ ปกป้องบ้านช่องของเราด้วย จากสัตว์ที่เข้ามาบุกด้วยนะครับ หรือจากในส่วนของศัตรูเนี่ยที่เข้ามาบุกส่งทหารเข้ามาบุกด้วยนะครับ แล้วก็นะครับ ทหารเนี่ยจะมีจำกัดด้วยนะครับว่าอ๋อเนี่ยทหารเนี่ยเวลาที่เราสร้าง อ่าลงลงฝึกทหารขึ้นมาเนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่าหนึ่งโรงฝึกเนี่ยจะได้กี่คนนะครับนั่นคือหนึ่งโรงฝึกเนี่ยจะได้สองคนฉะนั้นทหารที่เราสร้างได้ตอนนี้เนี่ยจำนวนสูงสุดก็คือสองคนนะครับในการสร้างทหารเนี่ยจะต้องใช้ตังค์ด้วยนะครับ นี่เวลาที่เราสร้างทหารออกมาเนี่ยใช้ตังค์ใช่ไหมพอใช้ตังค์นะครับมันก็จะเป็นที่มาในส่วนของ อ้าวตรงนี้เขาเจออะไรฮะอ่าตรงนี้เนี่ยเขาบอกให้เราอ่าส่ง scout มา scout ตรงนี้นะครับแล้วก็สร้างท่าเรือตรงนี้นะ แต่ว่าเราจะต้องขยายดินแดนไปนะไปยึดตรงนู้นนะ ที่มาของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ร้านค้านะครับหรือว่าการค้าขายนะ ตรงนี้เนี่ยจำเป็นมากๆแต่ว่าในส่วนของตัว Story Mode ตรงนี้เนี่ยเขายังไม่ให้เรานะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราข้ามตรงนี้ไปก่อนเพราะว่ามันจะเป็นพื้นฐานในการเล่นเนาะเอาล่ะเรามีกองกำลังแล้วทีนี้เราสามารถคุมกองกำลังของเราได้นะครับมีการแบ่งหมวดหมู่ด้วยนะหนึ่ง สอง สามนะครับผมแล้วก็จะมี ฮีโร่ด้วยนะครับแต่ละเผ่าในเกมนี้เนี่ยก็จะมีฮีโร่ประจำเผ่าด้วยนะแบบว่าเฮ้ยเราเล่น เผ่า หมีอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีในส่วนของ skill เข้ามาเกี่ยวพันด้วยนะครับ เอาล่ะตรงนี้เกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไรนะช่างมันโอเค scout เราโดนโจมตีนะครับ scout เนี่ยมีโอกาสนะครับโดน monster หรือว่าโดนศัตรูเนี่ยโจมตีได้เวลาที่ เราส่งเขาไปสำรวจนะครับแต่หมายถึงแบบเราโดนสัตว์ป่าตีนะแต่เราจะไม่สามารถคลิกตี scout ได้นะครับ เอาล่ะ ทีนี้นะครับเราต้องการจะไปยัง เนี่ยนะครับแผนที่ตรงนี้ใช่ไหมนี่แผนที่ตรงนี้นะครับมันติดในส่วนของหมาป่ากลุ่มนี้อยู่นะครับฉะนั้นเราต้องเคลียร์หมาป่ากลุ่มนี้ก่อนเพื่อที่จะขยายดินแดนไปตรงนั้นนะครับเอาล่ะ ก่อนหน้าหนาวจะมานะครับพอหน้าหนาวมาเนี่ยเราจะตีเบาลงนะฮะฉะนั้นเราต้องรีบเคลียร์ก่อน เอาละเราเคลียร์ผิดช่องแล้วด้วยไอ้บ้าเอ้ย โอเคหมาป่าสามตัวจัดไปเลย นะครับนอกจากพวกพลทหารเนี่ยนะครับชาวบ้านหรือว่า อะไรพวกนี้เนี่ยจะไม่สามารถออกมาจากพื้นที่ที่เรายึดหรือว่าครอบครองได้นะครับยกเว้น scout นะ scout ยกเว้นนะครับ เอาล่ะหน้าหนาวมาเยือนแล้วเราจะยึดพื้นที่ตรงนี้ฮะเราจะค่อยๆขยายไป พอหน้าหนาวเข้ามาเนี่ยนะครับความแตกต่างระหว่างฤดูกาลสองฤดูกาลเนี่ยก็คือ หน้า หนาวเนี่ยเห็นไหม เราจะหาอาหารหรือว่าตัดไม้ได้ยากขึ้นนะครับ คือมันได้น้อยลงแล้วก็ใช้มากขึ้นมันจะทำให้อาหารกับไม้เนี่ย ติดลบนะครับเพราะว่าในหน้าหนาวเนี่ยเราจำเป็นจะต้องก่อไฟมากขึ้นนะครับชาวบ้านเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้กองไฟมากขึ้นเพื่อสร้างความอบอุ่นนะครับฉะนั้นมันก็เลยจำเป็นใช่ไหมส่วนอาหารเนี่ยก็หายากขึ้นเพราะว่ามันหน้าหนาวเนาะ ฉะนั้นมันก็เลยลดลงนะครับในการหาอาหารของเรา ฉะนั้นก่อนจะเข้าฤดูหนาวเนี่ยเราอาจจะต้องกักตุนไม้แล้วก็ อาหารให้เพียบพร้อมก่อนนะครับแล้วก็พวกหน้ายิ้มเนี่ยหน้ายิ้มคืออะไรนะครับค่า ค่าความสุขนั่นเองนะค่าความสุขเนี่ยก็คือจะส่งผลในส่วนของการสร้างพลเรือนนะครับก็คือถ้าไม่มีความสุขเนี่ยมันจะไม่ทำการปั๊มลูกหรือว่าปั๊มปั๊มกันออกมาเนาะโอเค นี่เรายึดพื้นที่สุดท้ายนะครับเอาล่ะตรงนี้นะครับทหารก็เต็มแล้วพลเรือนก็เต็มแล้วสามารถสร้างได้อีกเยอะนะครับในส่วนของพวกพลเรือนเนาะ โอเค เรายึดพื้นที่นี้ได้แล้ว ทีนี้เราก็ทำการสร้างในส่วนของท่าเรือนะครับ นี่ท่าเรือเนี่ย ถ้าเราไปเล่นใน อ่า single mode เนี่ย เวลาที่เราส่งคนออกไปเนี่ยจะได้ตังค์ด้วยนะ เออ ไม่ธรรมดานะเกมนี้ใช้การวางแผนค่อนข้าง สนุกนะครับ ใครที่ชอบแนว อาร์ ที เอส Survivor อะไรพวกนี้เนี่ยเล่นได้นะ ค่อนข้างสนุกนะครับ เวลาที่เราคลิกสร้างเสร็จแล้วเนี่ย พวก Villager เนี่ยหรือว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะทำการวิ่งมาสร้างนะครับ อ่ะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย วิ่งมาแล้วนะครับ เอาละเห็นป่ะ เขาบอกว่าบ้านเต็มแล้วอยากได้บ้านนะครับ ช่วยสร้างบ้านให้หน่อย ประชากรเต็มไม่สามารถผลิตประชากรได้อีกแล้ว งั้นเราสร้างบ้านแถมให้เขาสักหลังแล้วกันนะ จะได้ทำการปั๊มปั๊มลูกกันเยอะๆ โอเค เรียบร้อย เราไปดูตรงนี้ฮะ ดูสิ อ่า ทีนี้เนี่ยเราต้องรอนะครับ เกมนี้เป็นการเป็นเกมที่ใช้เวลาพอสมควรนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องรอในส่วนของ อ่า ชาวบ้านเนี่ยเขามาสร้างนะครับ เนี่ยจะต้องใช้เวลาในการสร้างด้วยนะครับ หรือว่าการยึดพื้นที่นะครับ หรือว่าการ อ่า สำรวจของอะไรพวกนี้ก็ใช้เวลานะ ก็เป็นเกมที่ เล่นได้เพลินๆแล้วก็ใช้เวลาด้วย โอเคฮะ เห็นไหมเวลาที่หน้าหนาวเนี่ยเขาบอกว่า เราเนี่ยนะครับจะโดนลด อ่า damage ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ตีเบาลงฮะ นี่ประมาณนี้ฮะ ใกล้เสร็จแล้ว รอกันนิดหนึ่ง เกมนี้เนี่ย มัน พอไปเล่น single player อ่ะ ตรงนี้บ้านเราโดนบุกเหรอ อุ้ย กดไม่ทัน เนื้อเรื่องมันเข้ามาแทรกก่อน เอาล่ะ ทีนี้เนี่ยเราสร้างเรือเสร็จแล้วใช่ไหม โอเค มีประชากรด้วยนะครับ ก็คือตัวเรามันโดนทำลายเผ่ามันเนาะ ในเรื่องมันก็เลยให้เราสร้างเรือนะครับ เพื่อที่จะออกไปตั้งหลักปักฐานนะครับ แล้วก็ ออกไป แก้แค้นนะครับ ไอ้ชนเผ่าที่มันมา ฆ่าชนเผ่าเรา ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Northgard นะครับผม โอเคแล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม